และยังได้รับเกียรติจากท่านประธาน นางใจทิพย์ภาษีผลในอำเภอน้ำขุ่นตลอดจนพระองค์หญิง สีสุวัตถิ์กุสุมะนารีรัตน์รัชทายาทจากกัมพูชาเรียนเชิญทั้งสองท่านได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพร้อมๆกันนะครับ อาศัยบารมีคู่ครับผม ทุกท่านประนมมือ ครับขอบคุณทั้งสองท่านไว้ณโอกาสนี้และช่วงนี้ขอเรียนเชิญอีกสองท่านนะครับ เรียนเชิญท่านนายอำเภอประธานนะครับได้อยู่ก่อนนะครับผมขอเรียนเชิญสองท่านเพื่อที่จะจุดเทียนชัยต่อไปเลยนะครับ ขอเรียนเชิญนางสาวจันจิราเจนุวัฒน์ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ และ ขอเรียนเชิญดร.ดูดดาวสิริวานผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 5ขอเรียนเชิญทั้งสี่ท่านได้จุดเทียนชัยนะครับผมเจ้าหน้าที่คงได้เตรียมไว้แล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญ เพิ่มอีกสองท่านนะครับมีนางสาวจันจิราเจนุวัฒน์ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการและดร.ดูดดาวสิริวานผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 5นะครับได้จุดเทียนชัยก่อนที่จะมีการไหว้พระสมาทานศีลนะครับส่วนครูบาอาจารย์ผู้ที่นั่งอธิษฐานจิตนั่งปกทั้งสี่รูปนั้นพร้อมแล้วก็ขอกราบนมัสการขอบพระคุณณโอกาสนี้ครับผมกราบนมัสการ ครูบาอาจารย์ดูเทียนชัยให้ด้วยนะครับไม่ทราบว่าจะให้ท่านจุด ครับ เทียนชนวนด้วยครับ เป็นงานมงคลที่ยิ่งใหญ่นะครับ ก็ได้จุดเทียนชัย ทั้งสี่ท่านได้ให้เกียรตินะครับผมเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญ ฮะ